จบเร็วที่สุด จะจบยังไงก็แล้วแต่ขอให้จบเร็ว อย่าให้มันบานปลายไปเยอะ ถ้าบานปลายไปเยอะ จิตก็จะห่างไกลจากการเห็นธรรม มันจะ เรื่องความไม่พอใจเนี่ย มันจะมาทับถมบิดบัง นั้นพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าให้ความ เถียงกันถกเถียงกัน จน ความ หนาทึบ ของสิ่งที่มาปิดบัง ไม่ให้เราได้มรรคได้ผลด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้า เกิด จบเร็วนะ แล้วก็สบาย เพราะจิตที่ไม่ชอบเนี่ย มันเป็นจิตที่ทรมานคน จึงมีคำกล่าวว่า มีสุขเพราะหมดเกลียดถ้ามีเกลียด จะหมดสุข แต่ไอ้เรื่องมีเหตุผลโต้วาทะวาที ก็ว่ากันไป พระพุทธเจ้าเอง ก็บอกพระนะ เวลาใครเขามาว่าพระรัตนตรัยว่าพระองค์ ก็ให้ปรับประวาทวาจา แต่เน้นเรื่องอะไร เน้นเรื่องความเมตตา ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกัน เพื่อไม่ให้ผิดใจกัน ไม่ได้ขัดเคืองใจกัน อันเนี้ยถ้าถือตรงนี้เป็นหลัก เดี๋ยวเรื่องก็จบ ไม่นานหรอก เชื่อเถอะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ ห่วงใยพระศาสนา อาจารย์ทนายอนันต์ชัยก็ห่วงพระศาสนา ส่วนอาจารย์เบียร์ก็หวังจะเผยแพร่ศาสนา ปรารถนาดีต่อศาสนาด้วยกัน แล้วก็ มาเห็นต่างกัน แต่เชื่อว่าไม่นานหรอก เรื่องแบบนี้ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป
ชาวพุทธนี่เกิดความไม่สบายใจเลยครับผมบอกว่าทางฝั่งอนันต์ชัยก็แรงฝั่งอาจารย์เบียร์ก็แรง
คืออย่างนี้ ปัญหาว่า ฝ่ายถือข้างไหนข้างนั้น เช่น คนนับถือจันเบียก็ไปอัดท่านอนันตชัย ฝ่ายผู้ที่ชอบอนันตชัยก็อัดจันเบีย อันนี้ ใครอยู่ฝ่ายไหนลูกศิษย์ใคร แนวร่วมของใคร ก็อย่าให้ พลอยมาเกลียดมาชังกันเลย ช่วยพูดให้เขายุติการขัดแย้งกัน ดีที่สุดไม่ใช่ฝ่ายนี้ไปอัดฝ่ายโน้นฝ่ายโน้นก็มาอัดฝ่ายนี้ อัดกันไปอัดกันมาพุทธเจ้าบอก ซัดฝุ่นเข้าใส่กัน ก็เปอะเลอะซัดน้ำเข้าใส่กันก็เปียก ถ้าซัดด้วยปืนด้วยอาวุธ ก็บาดเจ็บลงตาย นั้นตอนนี้ ลูกศิษย์ทั้งสองฝ่าย ก็ต้องช่วยกัน ซัดน้ำ ดับไฟ อย่าเติมเชื้อกัน พวกถือหางนี่ชอบเติมเชื้อกัน แล้วก็ทำให้คนยังไม่หมดเชื้อก็ยังลุกพลึบขึ้นมาบ้าง เอาละใครอยู่ข้างไหนก็ตามนะ ช่วยดับเชื้อหน่อยนะ
หลวงพ่อครับทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกเรื่องนึงคือแรงพอสมควรทางฝั่งของคนที่เขาสนับสนุนอาจารย์เบียร์เขาบอกว่า ตัวของทางฝั่งทนายชัยเนี่ยมีเรียกว่าดูแลเรื่องของมหาลัยสงฆ์ออกมามีสงฆ์ออกมาเยอะแยะแต่เรียกว่าทำได้ไม่เข้ากับอาจารย์เบียร์ที่ออกมาแป๊บเดียวแต่สามารถเผยแพร่ศาสนา
ไม่ใช่ ท่านอาจารย์ธนันทชัยนี่เขาเรื่องฟาร์มว่าคดีฟาร์ม วัดหลายวัด ที่มีคดี เขาก็ไปเคลียร์ให้จบ อย่างวัดชลประทานวัดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไปช่วยให้คดีจบลง แม้แต่ที่วัดสวนแก้ว ก็มาช่วยคดีจบลง ไม่ต้องเป็นความเป็นคดีเป็นค้าความกัน เชื่อเถอะ เดี๋ยวทั้งสองฝ่าย ก็จะเห็นผลสรุปว่า เอ๊ะเรามาร้อนแทนกันไปทำไม ไม่ต้องร้อนแทนอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ตัวรอดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องร้อนแทนทนายใจเขารู้เรื่องนี้ทำเรื่องนี้มาเยอะแล้ว ไม่ต้องร้อนแทนกัน พอร้อนแทนกันแล้วก็พ่นไฟใส่กัน มันก็เดือดร้อน ขอให้สงบเร็วๆ ขอยุติเร็วๆ
ครับ ในมุมมองของท่านเนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งนายชัยเนี่ยเขาจะเอาผิดทางฝั่งของอาจารย์เบียร์เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้ไหมครับ
มันก็ต้องดูเหตุการณ์ ถ้ามีเหตุการณ์อะไร ทำให้ผิด มันก็นั่นแหละ พูดถึงไอ้เรื่องที่ว่า เปรียบเทียบว่า หมาตายมันไม่เน่าบนตัวก็มี มันก็ทำให้นึกถึงสมัยหนึ่งหลวงพ่อปัญญา ท่านต่อต้านเรื่องมีศาลพระภูมิเรื่อย ท่านยกตัวอย่างคำหนึ่งโอ้ยพวกศาลพระภูมิก็ลุกเป็นไฟ บอกเลี้ยงหมา ดีกว่า ตั้งศาลพระภูมิเพราะหมายังเห่าขโมยได้ ศาลพระภูมิขโมยมาไม่เห่า ท่านก็พูดอะไรเนี่ยต่างคนต่างก็มีเหตุผล แต่นี้ ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง พูดอะไรอย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาสะเทือนใจ เป็นทุกข์ใจมากนัก ก็จะอยู่กันได้สบาย หลวงพ่อปัญญาก็เกิดเปรียบเทียบแบบนี้ สมัยนั้น เราเองก็ยังรู้สึกขัดเคืองในเพราะบ้านเรานับถือศาลพระภูมิ แต่ตอนหลังเราเข้าใจแล้ว ศาลพระภูมิมันเห่าไม่ได้ แต่หมาเนี่ย เห่าได้
ขโมยได้จริง
มันก็มีเหตุผลในกันทั้งคู่
ครับ
เอาละเอาแค่นี้
ท่านครับแล้วก็ ให้ท่านช่วยคลี่คลายประเด็นอันนี้แล้วกันคือ
ก็ถ้าเอาใจช่วยนี่ก็ที่พูดไปเนี่ยถ้าทั้งสองฝ่ายได้ฟังก็น่าจะ เกิดฉุกคิด ยับยั้งในการ ทุ่มกันแรงๆ อัดกันแรงๆเนี่ยก็จะได้เบาลง
ครับท่านครับ เรื่องของ
เดี๋ยวก็แถมนิดนึง คนเราเนี่ยเวลาเกลียดกันอย่าเกลียดกันมากเผื่อไว้ดีกันมาก ถ้ารักกันก็อย่ารักเต็มที่เผื่อไว้เกลียดกันมั่ง ไม่ได้ทั้งสองฝ่ายนี้แล้วไม่แน่ต่อไปอาจจะพอเข้าใจดีก็ช่วยกัน ปกป้องจรรโลงพุทธศาสนา ก็จะได้พลังบวกเพิ่มขึ้น อย่าทำพลังบวกให้มาเป็นพลังลบ
ท่านมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของร่างของพระเกจิที่มันไม่เน่าเปื่อย
มันมีเยอะแยะไม่ใช่เพิ่งมามี ที่สมัยก่อน พระจีนเนี่ย เยอะเกจิอาจารย์จีนเนี่ย
ครับ
ร่างกายไม่เน่า มี
มีเผาไม่ไหม้
จะมี มันมีมาเยอะแล้วแต่ทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เกี่ยวกับเรื่องดับทุกข์ ร่างท่านไม่เน่า แล้วเราดับทุกข์ได้ไหมถ้าเราดับทุกข์ยังไม่ได้สนใจเรื่องดับทุกข์ให้มากกว่าเรื่องร่างกายพระเกจิเน่าหรือไม่เน่า
ท่านครับทีนี้ก็มีทางฝั่งของอาจารย์เบียร์ไม่ใช่ทางฝ่ายจะต้องคนที่เขานับถืออาจารย์เบียร์เนี่ยเขาก็มาบอกว่า เนี่ยไม่มีร่างใดจะศักดิ์สิทธิ์กว่าร่างของพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่
ก็ไม่รู้นะ ส่วนเราเนี่ยเขานิยมว่า ใครได้พระธาตุหรือกระดูกหรืออะไรของพุทธเจ้าเนี่ย ไปบูชา แล้วจะได้ดีได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราเนี่ย บูชาพระธรรม เนื้อปาก พระธาตุ เพราะพระธาตุสอนอะไรไม่ได้ ได้แต่ระลึกและภูมิใจ ระลึกแล้วได้กำลังใจ แต่พระธรรมเนี่ยถ้าระลึกให้ดี มันทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ นั่นพระธรรมกับพระธาตุก็เหมือนกันร่างเกจิอาจารย์ก็คำสอนของอาจารย์ อาจารย์บางท่านใช้คำดีมาก ถ้าไม่ทำตามที่เราสอน อย่ามาวอนเรียกอาจารย์
ในมุมมองของท่านคิดว่าการสอนของคนตื่นธรรมหรืออาจารย์เบียร์เนี่ยเขาเป็นยังไงดีไหมครับ
มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี คนที่เขา ชอบพูดเพราะเขาก็ว่าท่านหยาบไป
อืม
คนที่เขาว่าชอบพูดตรงๆ เขารับได้เขาก็ว่าเขารับได้ เรื่องนี้มันนานาจิตตัง แต่จะให้ใครชอบการเบียร์ทั้งหมด เป็นไปไม่ได้ และใครจะทำให้ ชอบทนายนั้นก็ทำไม่ได้ มันมีทั้งสองฝ่าย